สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมบอล OnlyB เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ เราอยู่ในเกม ยิงผักนะครับ ก็คือวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการหา secret นะครับ ตัวใหม่นะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมที่มันเพิ่งมาไม่แน่ใจว่าใหม่หรือเปล่า แต่ว่าสำหรับผมก็คือหาวิดีโอไม่เจอเลยเว้ยเออก็เลยอยากจะมาสอนนะครับ ในการ unlock เอ่อตัว map ตัวใหม่นะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวลู่ลู่ลู่วิ่งตัวใหม่ที่เป็นตัว ทะเลทรายนั่นเองนะครับ นี่ตัวนี้ ตัวเนี้ยเราจะได้ตัวนี้มานะครับ ก็ต่อเมื่อเราผ่านด่านตรงนี้ข้างๆทางขวามือนะครับ เนี่ยเราต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ ยี่สิบห้า ด่านไว้ทุกคน ยี่สิบห้า ด่านเสร็จปุ๊บใช่ไหม เราก็จะได้ตัวนี้มานะครับ พอเราได้ตัวนี้มาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะเปลี่ยนนะครับ จะเปลี่ยนเหมือนอารมณ์เหมือนเปลี่ยนด่านให้เรานะครับ เนี่ย อันนี้คือ tier หนึ่งใช่ไหม คือด่าน tier หนึ่งนะครับ อ่ะ เนี่ย พอเราเป็นด่าน tier สองนะครับ เราก็เลือกตรงนี้ ด่าน tier สองเนี่ยจะมีตัวใหม่นะครับ ตัว secret ใหม่ห้าตัวนะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ อ่ะ อีกห้าตัวนี้ แล้วก็สี่ตัวเนี้ยนะครับ จะใช้เป็นในการ evo นะครับ ตัวที่ใช้ evo เนี่ยจริงๆมันมีหลายตัวมากนะทุกคน แต่ว่า ส่วนใหญ่เนี่ยครับ ที่เป็น เอ่อ rebirth เจ็ด แปด เก้า นะครับ ผมไม่ได้คงไม่ได้มีภาพให้ดูนะทุกคน แต่อันเนี้ยผม rebirth จนสุดแล้วนะครับ ต้องอดทนเล่นหน่อยนะทุกคน ถึงถึง rebirth หกอ่ะ เออ แล้วพยายามเคลียร์ด่านตรงเนี้ยให้ได้ถึงด่านที่ ยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งมันไม่ได้ยากเท่าไหร่หรอก แต่มันใช้เวลานานนะครับ เพราะว่า ถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะ เห็นเขาบอกว่ามันมาทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็พอครึ่งชั่วโมงเสร็จเนี่ยให้เรา battle สู้ไปนะครับ เนี่ยสู้ก็จะประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวลองให้ดูนะครับ เนี่ยทุกคนเราก็สู้ไปเลยนะครับ มันก็จะนี้ มันก็จะออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วพอเราสู้เสร็จเราก็ได้รางวัลนะ พอถึง ยี่สิบห้า ด่านเนี่ย มันก็จะมีไอเสานี้โผล่ออกมานะครับ แล้วให้เราเลือกว่าเราอยู่ tier ไหน tier หนึ่ง tier สองนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าเราอยาก evo เจ็ด แปด เก้า เนี่ย ให้เราเลือก tier สอง นะครับ แต่ว่าถ้าเรายัง evo ห้า ห้า หรือ หก อยู่เนี่ย ก็ให้เลือก ให้เลือกเป็นอันที่หนึ่งไปก่อนนะครับ ยังไม่ต้องรีบไปอันที่สองนะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราเลือกอันที่สองเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีเอ่อพวก secret ตัวนี้ให้เราแล้วนะครับ มันจะไม่มีแล้ว มันจะเป็นอันนี้ให้หมดเลยนะครับ เป็น tier สองให้หมดเลย ก็คือเอาง่ายๆคือต้องเลือกอันใดอันหนึงนะครับ แต่ด่านเนี่ยไม่ได้ยากขนาดนั้นนะสำหรับผมนะ ไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ว่าทีมก็ต้องมีระดับหนึ่งเหมือนกัน ผมแนะนำว่าทีมเนี่ยแนะนำให้เป็นสักเอ่ออยู่สักหลักแสนพอนะครับ แสนแสนหน่อยๆอะไรเงี้ย เออ แล้วก็ข้อเสียของเอ่อด่านพวกเนี้ยคือว่ามันจะไม่สามารถย้ายตัวมาช่วยได้นะครับ ก็อาจจะต้อง เนี่ยอย่างผมตัวนี้ก็แสนกว่าๆปะมันก็จะวิ่งมาชนชน เนี่ยแล้วเลือดเป็นล้าน เป็นล้านเลยพี่ คือโหดมากเลือดเป็นล้าน อันนี้คือเริ่มจะไม่ไหวแล้ว น้องมะม่วงจะตุยแล้วนะครับ ผมคิดว่าน่าจะไม่รอดแล้วเนี่ย อืม แต่นี่ผมด่านที่ประมาณยี่สิบกว่าแล้วนะ แต่ว่าตอนที่ยี่สิบห้าก็ไม่เท่าไหร่นะครับ อาจจะรอดก็ได้ โอ้โห แล้ว น่าจะไม่รอด น่าจะเฟล เออ เพราะมันเข้าไปได้เนาะ น่าจะไม่รอดแหละ เออ โอ้โห ตัวดำเชียแล้วก็คือเข้ามาแต่ตรงนี้นะ ตรงอื่นไม่เข้าเลย แพ้ โอเคครับ ไม่ไหว ก็ อ๋อ แพ้ก็มีรางวัลปลอบใจด้วยเนี่ย อืม ตายละ ใจดีเกิน ก็คือแนะนำว่าถ้าสมมติ safe safe หน่อยก็สักแสนห้าแล้วกัน แถวละแสนห้านะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เจาะจงว่ามันจะไปทางไหนไง อย่างเมื่อกี้มันไม่มาทางนี้เลยใช่ไหม มันมาแต่ทางนี้ อย่างนี้ ผมก็ไม่มั่นใจนะมันจะมาทางไหนอะไรยังไงนะครับ ก็ลองไปดูนะครับ ส่วนพอเราเปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไงนะ นี่ลองกดให้ดูนะครับ พอเราเปลี่ยนปุ๊บมันก็จะขึ้น cutscene อย่างนี้นะครับ แล้วก็ปุ้ม ทับส่วนง่ายๆอย่างนี้เลย พี่เขาเล่นง่ายๆอย่างนี้นะพี่เจนเดลปุ๊บ ทีนี้มันก็จะมี พวกมอนที่เป็นตัวทะเลทรายเกิดขึ้นมานะครับ ตัวแปลกๆก็จะขึ้นมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ที่ผมพลาดนะครับ ก็คือว่า damage ไม่พอนะครับ damage ไม่พอ เพราะว่าตัวทะเลทรายเนี่ยมันคือตัว tier สองใช่ไหม เอ่อ เลือดมันก็จะเยอะขึ้นนะครับ ไม่ได้มีให้ดูอะแต่ว่า ประมาณเนี้ย เนี่ยเหมือนเมื่อกี้ผมได้ตัวนี้ใช่ไหม ได้ secret ตัวนี้มา แต่ว่าถ้าปกติมันจะได้พวกนี้ นี่พวกนี้มา คือเงินเนี่ยมันก็จะได้เยอะขึ้นแล้วใช่ไหม เงินต่อวิจะได้เยอะขึ้นแหละ อะไรเยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าข้อเสียเลยคือเลือดมันก็เยอะขึ้นด้วย ไม่แน่ใจว่าเลือดเท่าไหร่น่าจะเป็นหลักหลายแสนอยู่นะ เออ ไม่หลายแสนก็เป็นล้านนั่นแหละ ถือว่าโหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ก็แนะนำว่าทีมเนี่ยให้มีเลือดประมาณสัก แสนหนึ่งขึ้นไปนะครับ ต่อแถวนะ เพราะว่าถ้าต่ำกว่านั้นนะผมไม่แนะนำเลย แนะนำว่าถ้าต่ำกว่าแสนเนี่ย แนะนำว่ายังไม่ต้องขึ้นมานะครับ ให้เก็บไปก่อน แล้วก็ตอนนี้มันมีระบบที่เป็นระบบเลเวลเนี่ย ก็ให้เก็บเลเวลไปก่อนนะครับ เทคนิคการเก็บเลเวลเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับ แต่สำหรับผมนะอธิบายไว้คร่าวๆ คือว่าให้เราสับตัวนะครับเนี่ยสับตัว สับตัวเอานะครับ แต่ว่าตัวนี้มันมันหมดแล้วใช่ไหมมันตันแล้ว เราก็เอาเอาออกไปนะครับ แล้วก็ยัดตัวที่มันยังไม่เต็มเนี่ยกลับเข้ามานะครับ แล้วก็ราคาของก็ไม่น่าจะแพงเท่าไหร่แล้วด้วย น่าจะถูกขึ้นเยอะละ อย่างตัวเนี่ยหลักแสนอย่างเงี้ย นะครับ หลักหลักแสน damage ต่อวิเนี่ย ก็น่าจะไม่เกินร้อยหรอกมั้งทุกวันเนี่ย ถูกมากนะครับ ก็ลองไปหาจับกันดูนะครับ หรือว่าถ้าไม่มีงบจริงๆ เล่นฟรีอะไรก็ว่าไปครับ ก็ปลูกไอ้พวกเนี้ย ให้มันเวลห้าเนี่ย นะก็พอได้อยู่อย่างงี้ผมก็ แล้วก็ใส่กงใส่การ์ดอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากันคลิปหน้าละกันคลิปนี้ก็เป็นการปลดล็อกก่อนนะครับว่าเออปลดล็อกตัวนี้เพื่อไป อีโว ตัวใหม่นะครับเอ้ยเพื่อไป rebirth ใหม่นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมนี่อย่างเมื่อกี้ก็ตัวใหม่นะเลือด เจ็ดหมื่น กว่า โอเคครับเจอกันครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ